หมายเลขหมวกน้องพอสเนสกาแฟ ดาวดวงใหม่ ถนนบางนาตราด ให้เน้น เน้นเน้น สวัสดีครับสมพร Channel ครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดรูปกระดิ่งให้หนูด้วยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของ เป็นหมวกของน้องพอสนะครับที่หลายท่านทราบข่าวดีนะครับหมายเลขหมวกน้องพอสนะฮะตรงกลางที่เด่นเลยก็คือ68นะครับข้างบนก็จะมีนะครับ28แล้วก็35นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขอันเล็กๆนะฮะ เอาละครับมาดูดาวดวงใหม่นะครับคู่แข่งแม่น้ำหนึ่งกันบ้างนะครับก็คือเนสกาแฟนั่นเองนะครับเมื่อวานนะครับมีการโพสต์ Facebook นะครับส่วนตัวนะครับระบุว่าแนวทางให้มานะครับเดี๋ยวไปดูแนวทางของเธอกันนะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะฮะรัฐบาลไทยลงวันที่16เดือน7 64ชุด3ตัวมี635ชุด2ตัวมี35 56 36รู้สึกว่าจะเน้นนะครับไปทาง6และก็3และก็5ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าลุ้นเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูเรื่องราวของสำหรับท่านที่ถามเข้ามาถนนสายบางนาตราดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปทบทวนในงวดวันที่1เดือน7 64กันก่อนนะครับท่านผู้ชม รางวัลที่1นะฮะมีตัวเลขที่ไปตรงนะครับอยู่2ตัวด้วยกันนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือ7กับ5นะครับถ้าจับได้ก็ถือว่าเข้ากันเลยทีเดียวรางวัลที่1นะฮะเดี๋ยวมาดูรางวัลเลขท้ายนะครับ2ตัวนะครับก็มี92นะครับก็ถือว่าเข้าคู่สลับของถนนสายบางนาตราดกันเลยทีเดียวนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอาละฮะมาดูในงวดวันที่16เดือนกรกฎาคม64กันบ้างนะฮะชุด3ตัวก็มี680 653แล้วก็471นะครับรู้สึกว่าจะเน้นไปทาง680นะฮะท่านผู้ชมฮะชุด2ตัวก็จะมี51 58 25นะฮะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเน้นไปทาง51นะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับมาดูของเจ๊บวยนะครับกันบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับชุด2ตัวนะครับก็ให้มา58 73 36 23แล้วก็68นะครับชุด3ตัวมี567 273 628 249ลงชื่อเจ๊บวยนะครับโชคดีทุกท่านกิน56รู้สึกว่าจะเน้นไปทาง56มากที่สุดนะครับเอาละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับเป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะฮะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับห่างภัยจากโรคภัยไข้เจ็บสวัสดีครับ